ฮัลโหลก็ต้องขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่กับผม ไอ้แดง วันนี้เรามาอยู่กันในเกม GROUNDED นะครับซึ่งเกมนี้นะครับมันจะเป็นการที่คนตัวใหญ่นะฮะ กลายเป็นย่อจิ๋วนะครับตัวเท่ากับเหล่าแมลงทั้งหลายนะฮะ ซึ่งมันแบบมันเหมือนในเรื่องการ์ตูนที่ผมเคยชอบดูสมัยตอนเด็กๆนะครับก็คือเรื่องอาร์เธอร์นั่นเองนะฮะ ซึ่งเรื่องราวมันจะคล้ายๆในอาร์เธอร์เลยครับที่ว่ามันมี คนตัว เด็กตัวใหญ่อะอ่าแล้วก็กลายเป็นคนตัวเล็กอะครับ นั่นแหละบอกเลยว่า ผมโคตรชอบและซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่โดนใจผมมากเลย มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากกับการที่เราลงเข้าไปอยู่ในโลกของมดและแมลงเนี่ยโหตัวแบบตัวมันใหญ่อะคุณผู้ชมก็ทุยคุณผู้ชมก็คิดดูดิครับมันจะน่าสนุกแค่ไหนเอาละครับเราก็เกริ่นกันมาเยอะมากพอแล้วครับ เรา ไปเข้าเกมกันเลยดีฟ้า อืมซึ่งตัวละครที่ผมจะเล่นนั้นขอเป็นตัวละครที่ชื่อว่า
My name's Peter. My friends call me Pete.
พีท พีทละกันครับเขาเป็นเด็กเนิร์ดใส่แว่น น่าเด็กเนิร์ดน่าจะมีแบบไงอะไหวพริบในการเอาชีวิตรอด เราไป รับชมในเกมกันเลยดีกว่าครับไป let's go เอาละครับผมคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้
This is a new one.
Willow?
เรามีพี่ ชายผมมาเล่นด้วยนะครับชื่อพี่กบนั่นเองครับสวัสดี
What's going on?
ครับ
No idea, Dream Peter.
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มีเพื่อนร่วมผจญภัยไปด้วยกันนะฮะ
ทำไงมึงเนี่ย
อืมขั้นแรกผมก็ไม่รู้พี่ผมก็เพิ่งเล่นกับพี่นั่นแหละ
<laughs>
ขั้นแรกจากการ survival ของผมก็คือเราต้องหา พวกอุปกรณ์ต่าง
น้ำกินได้ไหมเนี่ย
ๆอืม พี่ต้องลองชิมละ
This is one way to get E.
เรียบร้
coli.
อยน้ำสกปรก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่น้ำเต็มหลอดเลยพี่โอ้ยหน้ามันมืดทีเฮ้ยมันมีเห็ดอะ
แต่มึงดู
Mom and Dad are not going to be happy about this.
มึงดู อาหารมึงดิ
เออเฮ้ยอาหารรสเอ้ยแต่มันชี้มาที่เห็ดแสดงว่าอ๋อเห็ด
Oh?
กินได้
Always wanted to go on an adventure.
งำงำงำ
Good thing I'm hungry.
เฮ้ยพี่ตัวอะไรอะ
เออเยี่ยเยี่ยเยี่ยอะไรตกใจโอ้โห
เออตัวมันจะ เออมันตามันแดง
ไป
Ooh,
ขยับไปละขยับ
ดูหน้าทางมันไม่เป็น
good thing I wasn't standing there when that landed.
มิตรอะไร โอเค
I'm pretty sure that's what did in the dinosaurs.
มัน
That
โอ้มันให้เรามา
อันนี้คืออะไรอะ
or the rise of mammalian life.
ที่อะไรอะ
ห้องแลบเหรอ
นี่คือ
Mm, no dinosaurs in the backyard, Peter.
เฮ้ยห้องแลบ
โอ้
And I'll bet that's what Professor Linderbrock thought when he first descended into the Earth's core.
อัน อันนี้เราสร้างมา เป็นบ้านเราได้ไหมเนี่ย
I
เออ
เก็บเก็บ
remain optimistic.
สร้างบ้านตรงนี้แหละเราจะได้ใกล้ๆห้องแลบ
ยอดเรามีห้องวิจัย
There must be someone in charge of this science experiment.
โอเค
But I haven't seen any signs anywhere.
กดแท็บโอเคดูช่องเก็บของ อ๋อมีครับเอ้ยผมขาวหอกได้แล้วครับเลย
โอ้
โอเค
ไปเอาใบแห้งมาจากไหนวะ
ใบแห้งเลย
ตีต้นไม้เหรอ
ไม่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 เอาอะไรไฟเบอร์ป่ะ
ไม่ใช่
ไฟไฟเบอร์เป็นต้นเล็กๆพี่ที่ว่าต้นนี่เนี่ยเนี่ยเหมือนต้น
เออ อ๋อนั้นไฟเบอร์
กะเพรา เหมือนต้นเฮ้ยเย้ยสวัสดีเพื่อนน่ารักจังเลยแล้วมันคาบอะไรขโมยได้ไหม
อ๋อเออ
ดูดิ
เอาดิลอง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 ดิ
เอาได้
ไม่สู้ไม่ไม่ไม่ด้วยนะไม่เข้าร่วมเลยนะ
เฮ้ยพี่ออกมาด้วยกันแล้ว อาจารย์เฮ้ยมันเปรี้ยวตามันแดง
ไอ้แดง เหี้ย
เออเออเรียบร้อยอะไร
เพื่อนหลังเพื่อนมาแดงหลังหลังหลัง
เออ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 
เออ
เออเออ เนี่ยรู้จักไอ้ไอ้แดงมันเป็นนักสู้เฮ้ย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 มันมาเป็นกองทัพเลย
มีไหมมีไหม ไอ้แดงเต็มเลยแดงวิ่งวิ่งวิ่ง ไม่เอาไอ้แดงไม่เอาไม่สู้ไม่สู้
เออ แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
ไม่สู้วิ่ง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 
เฮ้ยคลิกคลิกขวาคลิกขวาเอ้าเอามันไปแล้ว มันไปกัดอะไรอะ
อ๋อที่ขวากันได้เหรอ
ใช่เฮ้ยพี่มันไปกัดผึ้งเหรอ น่ะมันกำลังลุมผึ้งอยู่อะ
แมงวัน
แมงวันเหรอเฮ้ยเฮ้ยแมงวันเออแทงแทงแทงเรียบร้อยเก็บ
ลองตีมันดิ อะไรอ่ะเอาเอา
ได้ ไม่ได้เหมือนคนแมงวัน <laughs> มันใช่คน
แดงแดงแดงมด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 มันจะล่อเราไหมเนี่ย
เฮ้ย มันมันกลับรังเลยพี่สงสัยมันจะ ไม่ทำร้ายเราหรือมันอาจจะเจอเป้าอื่นก็เป็นได้
มึง มึงมึงมึงไปตีเพื่อนมัน
แล้วห้องห้องแลบนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างอะพี่
เราต้องหาอะไรเนี่ย
โอ้เหมือนเราจะสามารถเอามาเรียนรู้สิ่งต่างๆได้หรือเปล่าลองดูกัน
อ๋อ research เหรอ
อ่าใช่เมื่อกี้ผมใส่ไฟเบอร์เข้าไป มันสามารถเรียนอะไรเพิ่มได้ด้วยอะตอนนี้เราสามารถทำอะไรอะเถาวัลย์ได้
อ๋อมัน แชร์ร่วมกันนี่หว่า
ของของผมใช้ไปรอบนึงนี้รอบมันหมดป่ะพี่ของพี่ยังมีรอบอยู่ไหมหรือว่าเหลือสองแล้ว
เหลือสองมันด้วยกัน
โอเค งั้นเราต้องบริหารกันดี
มันมันจะรีเปล่า recharge เนี่ยทุก
ๆไหนครับ
เราเราต้อง แดงเราวิจัยให้หมดเลย
โอเคเมื่อกี้พี่วิจัยอะไรไปบ้างแล้วหินวิจัยไปยัง
ไออย่างอย่าง
โอเคงั้นผมวิจัยหิน ป๊าบอ๋ออีกเก้านาทีแล้วจะวิจัยได้ต่อเหรอโอเค โอ้หินทำเป็นทำเป็น ขวานได้เหรอ โอเคเราต้องมีขวานเพื่อตัดต้นไม้หรือเปล่าเราจะเริ่มสร้างบ้านกันก่อนใน part นี้ ขวานเราต้องใช้เถาวัลย์ เถาวัลย์หนึ่งเส้นเหรอแล้วก็ต้นอ่อนเนี่ยพี่มีต้นอ่อนสามต้นไหม อืมส่วนเถาวัลย์โอเคผมสามารถ เอ้ย
Someone help me!
เอ้า พี่ผมโดนมดรุมกัดผมไม่รู้ ช่วยผมด้วย พี่กบ โอ้ไม่ โดนมดรุมตอม พี่กบช่วยด้วย ฮัลโหลพี่ พี่กบครับ เอ้าทำไมพี่ไม่คุยกับผม
ฮัลโหลแดง
โอเคพี่พี่หายไปไหนมา
<laughs> ตาย
ผมโดนมดรุมกัด เป็นดงเลยเราไม่น่าไปทำร้ายพวกมดเลยอะมันโกรธแค่
แดงไม่ตีมันละ
ใช่ผมไม่น่าไปทำ
แดง เห็นกระเป๋าวะในแมปอะนั่นแหละนั่นแหละคือคือของเราที่ตกไว้เมื่อกี้
เห็นเห็นเห็น แล้วเราจะกู้ยังไงอะดูดิ
เฮ้ยมันไม่มีแค้นเก่าเกมเนี้ยเราไปหามันก็เป็น my friend my friend ใช่ไหม my friend
อ๋อ my friend เหรอ ไม่เป็น
อ่า
โอ้
ไม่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 เฟแล้วไม่เฟแล้วไม่เฟ
ไม่มันไม่เฟแล้วมันไม่เฟแล้วมันไม่เฟแล้วอะ
ไม่เฟแล้วไม่เฟแล้ว
มันแกแขนฝั่งคุณอะเฮ้ยอันนี้มันราชินีมดแน่เลยพี่ดูดิมันมันมันแตกต่างจากมดตัวอื่นนะ
ไม่ไม่ไปแล้ว เออ แดงแตกนะแดงแตกนะแตกนะวิ่งวิ่งวิ่ง
เออช่วยด้วยช่วยด้วย ตัวมันโคตรใหญ่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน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 ไม่เลิกหยุดต้องต้องเอาละราชินีมดเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
ราชินีมดไปเออ
Soldier Ant วะมดมดทหาร
เอ้ย เอ้ยแสดงว่าไม่ใช่ราชินีอันนี้อะไรเก็บซาก
แดงดูมันด้วยเหี้ยเดี๋ยวมันวิ่งมาใหม่
แป๊บหนึ่งนะพี่ผมงงอย่างหนึ่งอ่ะผมจะคราฟทวันใช่ไหมแต่ว่า
อ่า
มันยังคราฟไม่ได้
แล้ว
เนี่ยแต่วัตถุดิบมันให้ใช้
มันต้องใช้อะไรก่อน
ไฟเบอร์สามใบใช่ไหมผมมีเก้าใบอะตอนนี้
ไฟเบอร์สี่ใบไหมเหรอเนี่ยก็กดคับได้อะ อ้าวกดคับไงวะ
นั่นเห็นปะมันไม่มีขึ้นคำว่า craft เนอะ ทำไงอ่ะ เอ้า เอาบนจะ craft ก็ craft ได้เฉยเลย
กด ก็กดกด spacebar ครับเนี่ยก็ครับได้นะ
ใช่ครับได้แล้วเอองงครับ
อ้าว อะไรวะ
เออเมื่อกี้ผมงงอะไรเนี่ย โอเคเราขาดต้นอ่อนอีกต้นหนึ่งเราจะ craft ขวานไปตัดต้นไม้ได้แล้ว เราจะได้เริ่มสร้างบ้านกันในคลิปนี้ โอเคต้นอ่อน
มดเจอมดอย่าเข้าใกล้เราเราจะเอ้ยอะไรอะแดงแดงมดมาปะ
เอ้ยพี่ผมก็ผมก็เจออะไรไม่รู้ว่าตัวแดงๆเนี่ยมันมันมันวิ่งตามผมเนี่ย
แดง ตีตีเห็บเหรอตัวอะไรอะไอเฟน
อะไรอะไรเหรอไอตัวลายย่าแน่เลยเอ้ยทำไมตัวมันสีแดงเออเอ้ยไรอะไรตายซะ
อยู่ไหนละ
นี่ขโมย
เฮ้ยได้ขนอะไรไม่รู้อะเอาไปทำกางเกงได้วะเฮ้ยทำหมวก
ม่วง โอเคเฮ้ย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 อะไรมันมาอีกแล้ว
เออ
อืม
ตีมันตีมัน
เออกระจอกไอ้กระจอกเรียบร้อยกระจอกตาย เฮ้ยผมได้ต้นอ่อนแล้ว พี่เอาตอนนี้พี่เลี้ยงทวันมาแล้วใช่ไหม
อ๋อ เราต้องคับขวานเหรอแดง
โอเค ใช่นี่ไงผมได้ขวานมาแล้วลองตัดต้นไม้เอ้ยผมตัดต้นไม้ได้แล้วอือ อืออย่า
เออ
อย่า
แดงพี่ไม่มีหินอ่ะ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้นไม้ล้มอย่างงี้เฮ้ยพี่ดูดิเราสามารถ
ขอหิน
เฮ้ยผมแบกใบตองอยู่พี่ ดูดิ
เออเท่เท่เท่
แล้ว
อย่าง
แล้วจะวางยังไงอะ
วางตัวอะไรอ่ะ
ใช่วางคืออะไรอ๋อกด G โยนทิ้งโอเคแล้วกด R ล่ะ โอ้โห
ป้าเหรอ
เฮ้ยฟากใบตองใส่ศัตรูโอเคเรามีอาวุธใหม่แล้วเฮ้ยเล็งมดเล็งมด
เดี๋ยวเค เออ อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอกูไม่ใช่ไม่ใช่ เอามามาเอามา
เฮ้ยขวานขวานขวานผมไปแล้วขวานเอาเอาเอาขวานดิ้นลงลงรูไปแล้วเอา เออ
รูอะไรอ่ะแดงเข้าไปดิ
เออแป๊บนึงผมไม่มีอะไรเลยมันมืดรูเปล่าวะอ๋อรูตันไหมอะ อะไรพี่ พี่เจออะไรเลยเฮ้ย ลูกบอลยักษ์ เฮ้ยพี่พี่พี่
จริงๆแล้ว
ข้างบนลูกบอลยักษ์มันมีเหมือนฝ้ายหรืออะไรสักอย่างเห็นไหมขาวๆอ่ะ อันใหญ่
ไหนวะ
นั่นไงไกลๆไกลๆนะข้างบนเนี่ยมัน เกสรดอกไม้เหรอ
เกสรดอกไม้ดอกทานตะวันเหี่ยว
อ่าล่วงไปแล้วพี่กุ๊กเอ้ยผมก็ล่วง
เอา ไปเถอะเฮ้ยเราไปก่อนเลย
เราจะสร้างบ้านทางไหนกันดีครับวันนี้
เราสร้างการสร้างการอินเสิร์ต
โอเคเราจะต้องทำการวิจัยที่บ้าน อืม แล้วทำไมมดมันยังไม่ไปอ่ะจะมาแก้แค้นเราวันนี้ คือผมงงอย่างนึงนะพี่ตอนเราจะสร้างบ้านนี่คือ เราต้องเอออะไรอะไรอะไร
เฮ้ยเสียงเสียงเสียงอะไรอ่ะ
เอาต้นไม้
ไอ้มันหมดหรอกกู
มันพูดยังไงต้นพวกบ้านเนี่ยมันเราแปลกอยู่ตลอดเราต้องมี
วางวางก่อนนะ เราเราต้องกดแกงกดมันมีบอลเห็นปะ
โอ้โอเคโอเคโอเค
ไหน
get แล้วต้องใช้สี่ใบอ่ะงั้นเราก็ต้องมารวมกันนะเดี๋ยวทีนี้
เออ เออใช่ใช่ใช่
โอเคอ่ามาเอาอีกสักต้นนึง อย่าอย่า ไอ้นี่มันไม่ใช่ต้น
เฮ้ยแดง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 มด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 
โอ้โห เอ้ยมันจะกัดคอผมแล้วพี่ช่วยด้วย เออเอาดิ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 เอา เก่งไม่กลัวนะกูมาเยอะอือ
แน่ใจแดงถอยถอยแดงถอยแดง
นี่ไง เออเออเออมันมันก็มาเยอะ
แดงถอย
เฮ้ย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  body block body block เออบล็อกก็ดีเอาบล็อกบล็อก บล็อกไปดี
แดงแดงเยอะ เราเราเราต้องฆ่าทีละตัว
โอ้โอ้ โอเคเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้เออเรียบร้อยเรียบร้อย
มดงานมดงานฆ่ามันมดงานเออ
เออเอาตัวนี้ตัวนี้ต่อเออ เรียบร้อยเก็บเก็บ loot ของมันมา ผมว่าเราต้องฆ่าโอ้โหพี่พี่พี่เราไม่ได้สร้างบ้านแล้ววันนี้โอ้
ไปไปไปขยับขยับไปมันต้องขยับ
เฮ้ยมัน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 เอามันมันมันปลาอะไรใช่เราไม่รู้โอ้โอ้โอ้ตายโอ้ตายแน่
เฮ้ย
โอ้นี่ยกครอบครัวกันมาเลยวันนี้นี่คือความแค้นของมดสินะ
อืมคือคือเกมเกมนี้กูต้องมาสู้กับมดใช่ไหมเนี่ย
<laughs> งั้นงั้นถ้าสมมติถ้าเราไม่ตีตีพวกหนอนหรือนกนี่มันมันมันไม่มาทั้งตำบลเลยเลยพี่นกมดมันยังมาขนาดนี้
มดอยู่เป็นรังไงเป็นสัตว์เป็นสัตว์
เออ
สังคมไง
Catch my breath.
พี่
แดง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 
พี่ พี่ผมดาวอยู่พี่
เอานึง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 ใจเย็นสู้มดอยู่แดงแหลกแหลกตาย
เออ <laughs> ไม่อะคลิปแรกของเรา
เออ
เออ
กลายเป็นศพมด
เออไปตายให้มดแดกเนี่ยอยู่ได้ได้อีกแล้ว คือของของฉันวันนี้ต้องได้บ้านสักหลังอะนะ บ้าน
เราต้องเคลียร์มดก่อนนะแดง
พี่แล้วใครไปตีมันนะมันวิ่งมาเป็นดงเลยวะพี่อะไร
เนี่ย มีก่อใครไปตีมันอ่ะ
พี่ไงเฮ้ย
Yay!
This is
เฮ้ย
Cholera!
probably not a good idea.
พี่ผม ผมกินมดเหรอพี่ลองกด ไอ้นี่มันอะไรอะไปที่หัวมดอ๋อ
กูกูกินกูกินมดว่ะ
อ๋อไม่มันมีน้ำอยู่พี่เมื่อกี้เรากินน้ำแล้วมดมัน
เออกินน้ำมดแล้วอาหารลดเหลือครึ่งเลย
ใช่เอ้ยแต่เรามีเห็ดอยู่แถวนี้เห็ดอุดม
Better than starving,
สมบูรณ์เฮ้ยดูดิมันยังมันนอนรอเราเลยอะ
I think.
เคลียร์ไปค่อยๆเคลียร์
เฮ้ยเฮ้ยมันขโมยใบไม้แล้วมันเอาใบไม้เราไปแล้ว เอาเอา
แดงแดงมันจะล่อเรา
เอาตัวเดียวตัวนี้ตัวนี้ตัวเดียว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 เอาเอานะเอานะหนึ่งสองอืม ตายตายเฮ้ยมันวิ่งหนีอย่าอย่าให้มันหนีกูก็แค้นเป็นนะตายบ้างดิ
แดงเราต้องสร้างบ้านแล้วสร้างวอลเร็วแดงเร็ว
เร็ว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 รวมรวมรวม
เร็ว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 
รวมมาทีเดียว เอาใบไม้เอาใบที่มันขโมยไปด้วยเอ้ยมันมามัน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 จะตาแดงวะ ครับครับบอ อย่านะ หาหามุมสวยๆเฮ้ยนี่ไงนี่ไงมุมนี้โอ้ยโอ้ยอะไรตีอะอะไรตีผมอยู่โอ้ยพี่พี่พี่ผมโดนอะไรวะเอ้ามดมันกัดผมอยู่ พี่สู้ไปก่อนนะผมกำลังโอ้โอ้โอ้
แดงแดงเดี๋ยวกูแตกแดงไม่ไม่แดงแดง
แป๊บนึงแป๊บนึงผมจะออกจากโหมดสร้างยังไงอะผมจะออกจากโหมดสร้างยังไงอ๋อกดคลิกขวาคลิกขวา
ขี้ขวาขี้ขวา ขี้ขวา
โอ้โอ้
โอ้เต็มบ้านเลย
เป็นใครใครก็ตายต่อให้เป็นพระเจ้าโอ้ กูยอมเลยแดกกูเลยก็ได้ โอ้โอ้เฮ้ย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 มาทั้งตำบลเลยมันเนี่ยโอ้โห ขอโทษครับพี่ผมขอโทษเออผมขอโทษ
เหตุเกิดเพราะแดงคนเดียวเลยแดงมึงอะ
เออ อ่าดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับอย่าลืมติดตามเจส เอ้ย อะไรวะ ดูสคริปต์แป๊บ โอเค GROUNDED ในคลิป อี พี ต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ